สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นคลิปเหรียญ GALA นะฮะจริงๆเหรียญ GALA หรือเหรียญกาลาเนี่ยนะก็เป็นเหรียญ รู้สึกว่าจะยอดนิยมในช่วงตลาดบูกระทิงที่แล้วนะฮะเอ่อหลายคนก็มีทั้งติดดอยแล้วก็ขายทิ้งไปแล้วบางคนก็ยังไม่ได้ขายทิ้งนะเพราะไม่ได้หลุดดอยนะบางคนก็เขาเรียกไงซื้อเฉลี่ยจนถึงปัจจุบันก็แล้วแต่การบริหารที่ติดดอยในครั้งที่แล้วนะฮะ จริงๆ GALA เองก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะที่จาวันก็มองว่ามีโอกาสที่จะกลับไปที่ all time high เดิม คือ all time high เดิมเนี่ยในตลาดกระทิงที่แล้วเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณยี่สิบสี่นะถึงยี่สิบห้าบาทแล้วแต่อัตราแลกเปลี่ยนณเวลานั้นนะนะฮะเอ่อก็จาวันเองก็มองว่ามีโอกาสกลับไปถามว่าจาวันเคยทำนายถูกไหมก็ทำนายถูกหลายเหรียญนะฮะแล้วเหรียญหลายเหรียญก็ขึ้นไปลักษณะ all time high เดิมยกตัวอย่างเช่นก็คือโฟกี้ทำไมต้องเปรียบเทียบโฟกี้ฮะ GALA เองก็ถือว่าเป็นโทเค็นหนึ่งที่เกิดขึ้นใน Ethereum เหมือนโฟกี้เหมือนชิบะนะ เราจะมาดูความเอ่อความกาวของมันแล้วกันนะฮะเอ่อหลายคนตอนนี้เอ่อขายไปแล้วอยากจะกลับมาเอาคืนเนี่ยต้องพิจารณาด้วยนะว่าคุณสามารถเอ่อปล่อยให้ราคาหรือเงินทุนของคุณเนี่ยออกข้างไปได้นะเรื่อยๆหรือเปล่านะวันนี้เราจะมาพูดถึงทั้งในแง่ของกราฟในแง่ของเอ่อดวงชะตาและการเปรียบเทียบนะ market นะอันนี้ก็ดูมันครบสามเรื่องเลยนะอ่าอย่างที่บอกฮะ GALA เองก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่มีอยู่ในกระดานไทยนะ เอ่อ GALA เองเนี่ยนะฮะเคย FOMO ในช่วงตลาดกระทิงที่แล้วนะฮะอยู่ที่ยี่สิบสี่บาทแล้วก็เป็นเหรียญที่คนไทยชอบซื้อขายก็แปลกดีเหมือนกันนะฮะปัญหาก็คือว่าพอมัน FOMO แล้วมันก็ลากมาม่วงนะถ้าเราเห็นตรงนี้เนี่ยเราจะไม่ค่อยรู้สึกนะเดี๋ยวผมจะให้ไปดูกราฟในเอ่อตัว เอ่อ CoinMarketCap นะฮะอันนี้ก็เป็นกราฟนะของ GALA กราฟของ GALA เนี่ยนะฮะเราดูนะราคาเขาเริ่มต้นมาที่สี่สตางค์ สี่ห้า สตางค์ฮะ FOMO หนักสุดเลยเนี่ยก็คือในช่วงกระทิงที่แล้วนะปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคือปีกระทิงสองเนี่ยเราต้องจับทางให้ถูกนะฮะถ้าเราไปดูในอดีตเนี่ยนะ P-Bull นะ P-Bull ก็คือปีปีแรกเนี่ยนะส่วนใหญ่ก็จะมีเป็นบางเหรียญที่ขึ้นนะ แล้วก็กระทิงหนึ่งกระทิงสองไอ้กระทิงหนึ่งเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเหรียญพวกเหรียญหลักๆนะเหรียญใหญ่ๆเหรียญในอันดับยี่สิบแรกที่จะ FOMO แล้วก็อาจจะมีเหรียญบางเหรียญที่ติดสอยห้อยตามไปด้วยแต่ถ้าเป็นเหรียญมีมแท้ๆเนี่ยนะส่วนใหญ่จะ FOMO ในตลาดกระทิงที่สอง อ่าอย่างก็ GALA เองเนี่ยก็ FOMO ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ชิบะก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อ่าแล้วตัวโฟกี้ก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เห็นไหมฮะเห็นความเหมือนของมันก็คือส่วนใหญ่มันจะ FOMO ที่กระทิงสองนะเรามาดูนะฮะเอ่อไอตัว GALA เองเนี่ยเคยเคยนะออทำ all time high ราคาจุดสูงสุดอยู่ที่ยี่สิบสี่บาทนะ แปดสิบสาม สตางค์ อันนี้คือ all time high ปัจจุบันนี้รากมะม่วงนะ ตอนนี้รากมะม่วงออกข้าง เดี๋ยวผมจะให้ดูอย่างนี้ฮะแอบคุณจำ จำกราฟนี้นะ จำกราฟนี้นะ แล้วคุณไปดูกราฟของโฟกี้ฮะ โฟกี้เนี่ยกราฟเห็นไหมเหมือนกันไหมฮะ มีความเหมือนกัน บทมันจะพุ่งเนี่ยมันก็พุ่งนะ คือจริงๆโฟกี้เนี่ยมันพุ่งด้วยสองปัจจัยด้วยกัน คือเขาทำการตลาดดีนะ อีกข้อหนึ่งก็คือมันมีการเผาใหญ่ถึงสองครั้งนะ แต่ปกติแล้วเนี่ยเหรียญพวกนี้เนี่ยก็แปลกดีเหมือนกันวันที่เผาไม่ขึ้นนะ อ่ะมันจะขึ้นหลังจากนั้น เอาตัวอย่างง่ายๆชิบะ ชิบะเนี่ยนะฮะบูทลิกเผานะในปีหกสี่นะ พฤษภาปีหกสี่ บูทลิกเผาใหญ่นะพฤษภาปีหกสี่ ราคาไปขึ้นจริงๆจังๆเลยนะ ขึ้นจริงๆจังๆ คือเดือนพฤศจิกาปีหกสี่ เห็นว่ามันจะอยู่มีห่างกันหกเดือน เห็นไหมฮะ แต่โฟกี้เนี่ยเผาแล้วประมาณสักครึ่งเดือนหรือเดือนครึ่งมันเพิ่งจะขึ้น มันเหมือนเพิ่งตื่นน่ะไอ้ช่วงที่เผาใหญ่รอบที่สองเนี่ยนะฮะ ราคากลับลงนะ แล้วก็ไปพุ่งกลับขึ้นมาอยู่ที่หนึ่งสตางค์กว่าๆเนี่ยเห็นไหม ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเอาทฤษฎีของโฟกี้นะ ราคาที่หวนกลับคืนมาหมายความว่า มันเคยทำ all time high เท่าไหร่มันกลับคืนไปเท่านั้น เอาตัวอย่างว่ามีไหม ก็มีโซลาน่า นะฮะ โซลาน่าก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งซึ่งหลายคนก็มองว่าเป็น chain กากๆใช่ไหมฮะ เสร็จแล้วคราวนี้เนี่ยมันก็กลับไปที่ all time high เดิมได้ใช่ไหม ฉะนั้นแล้วเนี่ยเออถ้าเกิดใช้ทฤษฎีหวนคืนมันก็มีความเป็นไปได้ เอาเรามาดูนะฮะ ถ้าเกิดเราเอาไอ้ตัว กาล่านะไปเปรียบเทียบกับ market เนี่ยนะฮะ กาล่าไปเปรียบเทียบกับ Doge จริงๆก็เปรียบเทียบด้วยกันไม่ได้หรอก เพราะว่ากาล่ามันเป็นโทเค็นนะ ส่วน Doge มันเป็น coin แต่เราก็เปรียบเทียบในฐานะความเป็นมีมของมันนะฮะ ก็จะอยู่ที่ประมาณสองดอลลาร์ หรือประมาณหกสิบบาท บางคนบอกเอาแค่ all time high เดิมที่ยี่สิบสี่บาทเนี่ยก็พอใจแล้วนะอ่าก็จริงนะ เพราะว่าตอนนี้ราคามันก็ลากมะม่วงอยู่นะ อ่า นี่คุณก็ต้องวางแผนให้มันออกข้างไปแบบยาวๆ อ่า ถ้าเปรียบเทียบเนี่ยนะ ระหว่างโฟกี้กับกาล่าคงเปรียบไม่ได้ เพราะว่าตัวกาล่าเองเนี่ยนะ มีอุปทานแค่ เอ่อ สามหมื่นหกพัน ล้านกาล่านะ ส่วนโฟกี้เนี่ยมันเก้า trillion นะ เอ่อ เก้า trillion เนี่ยมันก็มากกว่าลูน่าอยู่พอสมควรนะ เก้าจุดห้า trillion นะ เนี่ย เก้าจุดห้า trillion เนี่ยมันก็ยังกลับไปได้นะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยทุกอย่างเป็นอนิจจังฮะเอาเรามาดูเรื่องดวงจริงๆกาล่าเนี่ยมีอยู่สอง สองวันเกิด เหตุก็คือเขาทำโทเค็นใหม่นะ คือสัญญาเดิมเนี่ยมันจะเกิดวันที่ สิบเอ็ด กันยายนนะ ปี สองพันยี่สิบ นะ ปี สองพันยี่สิบ นะ เอ่อ ถ้าเกิดมันเป็นดวงใหม่เนี่ยมันจะเป็นวันที่ สิบห้า พฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสาม นะ เรามาดูที่ดวงเก่าก่อน คือดวงเก่าเนี่ยนะฮะ ตอนนี้พระเสาร์เล็งอยู่นะ มันก็ซึมกระทือกันอยู่อย่างเงี้ย เดี๋ยวพระเสาร์จะย้ายช่วงเดือนพฤษภาปีหน้าถึงสิงหาปีหน้านะ ราหูก็จะเข้ามาอีก แต่ผมจะให้ดูอย่างนี้นะ ผมจะให้จุดตัดอย่างนี้ว่าเป็นดวงใหม่ดวงเก่านะ ถ้ามันเป็นดวงใหม่ อ่ะถ้ามันเป็นดวงใหม่นะอ่ะเรามาดูที่ดวงใหม่นะ ถ้ามันเป็นดวงใหม่เนี่ยอังคารต้องศุกร์เนี่ยตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกสิงหาไปถึงวันที่สิบแปดตุลามันต้องขึ้น อ่ะก่อนสิบแปดตุลาเนี่ยถ้ามันขึ้นแปลว่ามันเป็นดวงใหม่ แต่ถ้าเกิดนะถึงสิบแปดตุลาแล้วยังไม่ขึ้นนะยังไม่ขึ้นนะมันกลับไปขึ้นในช่วงวันที่สิบเก้าตุลาถึงยี่สิบสี่มกรานะสิบเก้าตุลาปีนี้นะถึงยี่สิบสี่มกราของปีหน้าเนี่ยมันไปขึ้นในช่วงปลายปีหลังตุลาไปแล้วเนี่ยแสดงว่ามันเป็นดวงเก่า ถ้ามันเป็นดวงเก่าเนี่ยนะฮะมันจะมีจังหวะให้ทำทำกำไรอยู่สองช่วงด้วยกันนะช่วงแรกคือวันที่สิบเก้าตุลาถึงยี่สิบสี่มกรากับวันที่หนึ่งเมษาถึงห้ามิถุนาของปีหกแปด นะฮะเอ่อหนึ่งเมษานะถึงห้ามิถุนาของปีหกแปดอังคารต้องศุกร์อีกรอบหนึ่งแล้วมันมีราหูต้องเกตแต่มันด้วยความว่าราหูมันต้องอาทิตย์ด้วยอย่างเงี้ยเวลาขึ้นมันอาจจะลงคือขึ้นแล้วทิ้งปลายแหลมๆอ่ะ คือขึ้นแล้วทิ้งปลายลงมานะทำให้ไอ้ความโฟโม่ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นลักษณะแบบทิ้งหางแบบที่คุณเห็นน่ะนะแบบเนี้ยนะขึ้นแล้วก็วาบลงมาเพราะว่ามันมีคนติดดอยเยอะมันหาคนลงฉะนั้นทางแก้เนี่ยนะฮะก็คือข้อที่หนึ่ง คุณอาจจะคุณมีเหรียญอยู่แล้วคุณก็ตั้งขายเอาที่พอใจเลยนะหรือคุณยังไม่มีเหรียญคุณอยากจะเสี่ยงโชคในวันนี้วันหวยออกด้วยใช่ไหมคุณจะเสี่ยงโชคเนี่ยนะคุณก็ซื้อแล้วคุณก็ตั้งขายที่ยี่สิบสี่บาทนะยี่สิบสี่บาทคือ all time high เดิมนะเออบางคนบอกเอายี่สิบบาทเลยนะก่อนที่มันจะไปถึงยี่สิบสี่เนี่ยยังไงมันต้องถึงยี่สิบก่อนนะอ่ะก็แล้วแต่นะอยู่ที่การบริหารจัดการ ถามว่านะกาล่าเนี่ยถูก burn ไปเท่าไหร่ คือการ burn ของกาล่ามันเป็นการถูกบังคับจากเอ่อจากคนแฮกเกอร์มันมีการแฮกเหรียญกาล่าออกไปจากโปรเจกต์นะ รู้สึกว่าจะเป็นปีที่แล้วนะมันก็ออกข่าวนะมันมีข่าวว่าเนี่ยถูกแฮก มันจะไม่ถูกแฮกได้ยังไงเราก็ละก็พระเสาร์เล็งอยู่นะเนี่ย พระเสาร์เล็งอยู่มันก็โดนแน่อยู่แล้วล่ะผมก็เชื่อนะว่ามันน่าจะเป็นดวงเก่านะเพราะพระเสาร์เล็งใช่ไหมพระเสาร์เล็งมันโดนแฮกไปปีที่แล้วนะไอ้ถูกแฮกไปเนี่ยเขาแฮกไปทั้งหมดนะเป็นเอ่อเป็นเหรียญนะ สามพันเก้าร้อย ล้าน กาล่านะ เขาก็เลย burn นะฮะเขาก็เลยทำธุรกรรม burn ไอ้เหรียญที่ถูกแฮกไปเนี่ยนะเขาก็เผาไอ้ที่ถูกแฮกไปเนี่ยนะฮะเอ่อ สามพัน เนี่ยทั้งหมดเนี่ย คิดเป็นก็ไม่ได้เยอะนะฮะถือว่าไม่ได้เยอะการเผาครั้งนี้ถือว่าไม่ได้เยอะ แต่ถ้ากาล่ามันจะกลับขึ้นไป all time high เดิมได้เนี่ยมันอาจจะต้องเผาคล้ายๆกับโฟกี้อ่ะ แต่ตอนนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็เหรียญทุกเหรียญก็จะนั่งทับมืออยู่นะครับเขาไม่เผาหรอก เพราะเขารู้ว่า ปกติเวลาเหรียญมีมจะขึ้นมันไม่ได้ขึ้นปีสองพันยี่สิบสามนะสองพันยี่สิบสี่นะมันจะไปขึ้นสองพันยี่สิบห้าก็คือกระทิงสองฉะนั้นเนี่ยบรรดาเดฟต่างๆอาจจะนั่งทับมือจนถึงกระทิงสองอ่ะทำแบบเดิมกับที่ตัวบูทลิกบูทลิกเผาชิบะปีหกสี่ใช่ไหมมันก็จะมีชิบะโฟกี้หลายเหรียญเลยฮะที่มันเป็นเหรียญมีมก็จะขึ้นปีหกสี่คือกระทิงสองฉะนั้นผมถึงบอกไงว่าคนที่ถือเอาคอยอยู่เนี่ยเป็นลักษณะเหรียญมีมเนี่ยต้องใจเย็นถึงปีสองพันยี่สิบห้าเข้าปีสองพันยี่สิบหกเลยคือตุลา ปกติกระทิงอ่ะมันจะเป็นตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาใช่ไหมฮะก็ตุลาของปีสองพันยี่สิบห้านะถึงมีนาสองพันยี่สิบหก ไอเนี่ยคือรอบของมันจะเป็นรอบของมันอย่างนี้ถ้าเกิดเราไปยึดเอารอบจากครั้งที่แล้วอ่ะ ฉะนั้นเนี่ย ผมก็บอกอย่างนี้ว่าข้อที่หนึ่งนะ ถ้าเรายึดนะถ้าเรายึดกราฟนะกราฟเนี่ยกราฟเนี่ยนะก็คือซื้อเมื่อถูกขายเมื่อแพงก็ขายในจุดที่ all time high เดิมโดยใช้ทฤษฎีของโฟกี้ซึ่งเป็นเหรียญที่อยู่ใน chain เดียวกันนะเนี่ยนะฮะเออหนึ่งสตางค์กลับไปหนึ่งสตางค์กว่านะไอช่วง FOMO ไอช่วงที่มันลากมะม่วงเนี่ยก็คือจุดเก็บของอ่าตรงนี้ก็คือตั้งออเดอร์ขายไว้นะในกระดานไทยก็ตั้งได้อยู่นะเออก็ตั้งออเดอร์ขายไว้ที่ราคา all time high เดิมนี่คุณก็ได้กินตังค์แล้วเนี่ยนะก็ง่ายๆอย่างนี้แต่อย่างที่บอกว่า เราไม่รู้ว่ามันจะออกข้างไปถึงไหน แต่บทมันจะขึ้นมันก็ขึ้นเพียงไม่กี่วันเท่านั้นแหละไอ้ออกข้างเนี่ยมาสองปีครึ่งนะออกข้างสองปีครึ่งขึ้นเพียงแค่ สองสาม วัน ฉะนั้นเนี่ยคุณรอสองปีครึ่งเพื่อจะขายใน สองสาม วันนี้แหละ นะคือต้องเข้าใจก่อนว่าเอ่อโทเค็นหรือเหรียญเนี่ยมันไม่ได้เหมือนหุ้นนะที่มันจะขึ้นเป็น curve เวลามันขึ้นมันก็พุ่งแท่งเดียวยาวๆอ่ะนะแล้วก็ใช้เวลาอยู่แค่วันเดียวนะโตขึ้น สามพัน สี่พันเปอร์เซ็นต์ ภายในพริบตาฉะนั้นเนี่ยคุณก็ผ่านประสบการณ์ตลาดกระทิงรอบที่แล้วก็น่าจะเข้าใจว่าเวลาบทมันจะขึ้นมันก็ขึ้นแท่งเดียวยาวๆเลยบางทีใช้เวลาเพียงแค่ สองสาม วันก็จบรอบมัน ฉะนั้นเนี่ยคุณถือไว้สองปีคุณตั้งออเดอร์ไว้สองปีก็เพื่อรอฟัน ทำกำไรเพียง สองสาม วันนี้แหละฉะนั้นเนี่ยเราไม่รู้หรอกไอ้ สองสาม วันนี้มันจะลงวันไหนนะ ทางแก้ง่ายๆตั้งออเดอร์ทิ้งไว้ในกระดานที่สามารถต้องตั้งออเดอร์ขายทิ้งไว้ล่วงหน้านะอันนี้ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งซึ่งผมเชื่อว่าเราน่าจะวางแผนกันได้แล้วก็ใช้เงินที่เป็นการเสี่ยงโชคจริงๆเพราะว่าเราไม่รู้หรอกมันจะออกข้างไปกี่ปีอันนี้มันออกไอ้โฟกี้นี่ออกข้างมากี่ปีอ่ะสองปีครึ่งสามปีนะส่วนตัวกาล่าเองก็ออกข้างไม่ต่างอะไรจากตัวโฟกี้หรอกนะก็ต้องดูไปฮะว่า dev เขาจะมี โปรเจกต์อะไรนะมาปั๊มราคาหลังจากนี้นะเพราะว่าผมก็มองว่าทุกคนนั่งทับนั่งนั่งทับไพ่ตัวเองอยู่อ่ะยังไม่หงายการ์ดออกมาในช่วงนี้เพราะหงายไปมันไม่ไร้มันไร้ประโยชน์เพราะว่ามันไม่ใช่ช่วงกระทิงปกติเวลาเขาจะให้ข่าวดีเขาจะให้ข่าวดีในช่วงตลาดกระทิงใช่ไหมฉะนั้นเนี่ยเออข่าวดีจะมาต้องใจเย็นๆฮะมันจะเป็นไปตามรอบของมันตามปฏิทินของมันเลยนะปีนี้เดี๋ยวลุ้นกันในช่วงสิบเก้าตุลานะรอบแรกนะสิบเก้าตุลาถึงยี่สิบสี่มกราในดวงเก่านะฮะแต่ถ้าเป็นดวงใหม่ต้องก่อนนะต้องก่อนตุลานะก็ดูเอาแต่ผมมองแล้วไม่น่าจะใช่ดวงใหม่น่าจะเป็นดวงเก่ามากกว่าเพราะการลงและถูกแฮกเนี่ยมันตรงกับดวงเก่าซะมากกว่านะอันนี้ก็เป็นการวางแผนสำหรับตัวกาล่าอีกข้อหนึ่งคือเขาเพิ่งเผาไปเนี่ยเพียงแค่ สี่พัน สี่พัน ล้านนะอุปทานทั้งหมดเนี่ยมีอยู่ สามหมื่นหกพัน ล้าน แปลว่ายังเผาไม่ได้ถึงครึ่งนะถ้าเผาได้สักครึ่งหนึ่งนี้ก็คงสนุกอยู่พอสมควรสำหรับตัวกาล่าเองนะอ่ะนี่ก็ถือว่าเป็นความกาวสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ